เด็กลงมันด้วยเนี่ย
ไล่มาดิโอไล่มาดิ ไอโอมันลงตรงไหน
ตรงนี้ เฮ้ย
สวย มีกี่ตัว
ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน
สู้เหรอ
เจมยิงใครอ่ะ สลันยิงใครสลัน
เรื่องนักสู้เหรอเรื่องนักสู้เหรอไอสัตว์นะ
ยิงคนไม่มีอาวุธไอ้เหี้ยแล้วก็สู้
ฮะ
ยิงตั้งนานเลยเหรอ
เหรอ สู้เหรอ ไอ้เหี้ยไล่ยิงเป็นสิบนัดไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
ยิงหนีแม่งซิกแซกซิกแซกอยู่แหละ
สรุปมันโดนป่ะ
โดนดิ
มันตลบมันตายเปล่า
ร่องมาแล้ว ตาย น็อกอ่ะ
แล้วก็ยังมีอีกระวังด้วย เราจะไปฟาร์มข้างล่าง
บอกแล้วจะทะลึ่งถ้าได้ปืนก่อนนะบอกแล้ว
เดี๋ยวอย่าทะลึ่งโคตรแอคไอ้เหี้ย
ตากรรม
กดแอก
พูดงี้ผมไม่ใช่น้องโค้กนะ แต่ใจแย่
โคตรแอค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยความที่ผมมึงยิงนะ
ก็มาดิ มึงซื้อที่ไว้เหรอ
เสร็จค่อยชุบ
ชีวิตไม่มีปืนเลย
เฮ้ยวันนี้ว่าไม่ได้ที่หนึ่งไม่ได้เอเคนี่เอง
โอ้
เฮ้ย เอ เค
เอเคอีกแล้ว เอเคอีกแล้ว
หมิ่นเอเคผมนะ
เล่นสี่ไอ้เหี้ยไม่เจอเนี่ย
เฮ้ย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 ไอ้โกมึงอย่าไปไกลเลย
เฮ้ยวิ่งมาก่อนเฮ้ย
โอ้วิ่งมาก่อนไอ้ยี่หาย มึงอะวิ่งวนอยู่นั่นน่ะไอ้สัตว์ กูกูอยู่ในบ้านบอกวิ่งมาก่อนกูเฉย
ก็มันบอกมันรอบนอกไง
เฮ้ยอยู่ดีปืนปืนเด้งเฉยเลยว่ะ
เอส เค เอส
ไม่แบ่งใครมือ
เหี้ย
ตามคนเดียวเลย
กระเป๋าอยู่ไหนวะ
อะไรสลัน
เกงเอาผมไป เกงไม่เหลือ
เอาไปดิเอเคเนี่ยไปเก็บไปดิ พี่เล่นน่ะเก็บไปดิ ไปดิเอเคอ่ะ ไม่เอาเหรอ
แอลคูณสี่ป่ะ
เล่นเอาเลย
เอาดิเอาให้นับไปก็ได้
เล่นแล้วยิงไม่ได้นะสัตว์
โอ้โหมิน ที่ได้แชมป์แชมป์มานี่ก็เอเคกันน่ะ
อ่า เอ้ยมึงแชมป์กับใคร
เฮ้ย
โอ
มึงแชมป์กับใครเจ
้
<laughs>
มส์ไอ้ มันเห็นกูแล้วเจมส์เห็นกูแล้ว
ข้างเปล่า
กูจะตาย
รอรอขับรถไป
โอ้ไอ้เหี้ยยิงตรงไหนเนี่ยเจมส์เห็นยัง เจมส์อยู่ไหนมึงเห็นมันยัง
ไฮไลท์ หลายตัวหลายตัวจัด
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วตรงก้อนหินใช่ปะ
โอ้ยจะน็อกแล้วจะน็อก
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งข้างบนยิงข้างบนยิงคนละตี้
สวย
เจมมาเจมมาชิดหน่อย
ล่างล่าง
เอกโอชนมันดิ ใครขับรถวะน่ะ
ตายแล้วตบตบหาย
กูขับรถชน
ต้นไม้ข้างหลัง ข้างหลังหลังหิน
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
หลังหิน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 อีกตัวหนึ่งชุดนักเรียน
โอ้ยสองตัวไอ้เหี้ย
ล็อกหนึ่งเจม
ตายไปแล้ว
หมด หมดไหมอยู่ตรงไหน
โอ้โหเหี้ยพี่อยู่ตรง ตรงหินเนี่ยตรงรถอะ
ตกต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วมึงยิงตายหมดปะล่ะ
ตายตายตาย
ถ้าผ่านมึงขับรถเข้าไปเฉยใช่ป่ะ
โอ้
เจ็ดแม่กูจะชนมันไม่โดนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เฮีย แล้วมามาซ้ายมาตรงนี้ตรงนี้มาอีกนะระวังด้วย
แม่งหลายตีสัตว์ไม่ใช่ตีเดียวน่ะ
หลายตี้สองตี้ ใครมี เอส แอล อาร์ วะเห็นยิงอยู่เมื่อกี้ เอ็กโอ
ใจอยู่ใจอยู่
มึงเหรอ
มันอยู่ในสโมกเหรอเมื่อกี้
ใช่พี่
ใช่แล้วก็หลังสโมกหลังหินตัวหนึ่ง
ปากฉลามพี่
กูน่าจะขับรถชนสโมกเลยเย็ดแม่
มี red dot ปะ
ศพกูอะไม่ได้เก็บเสียงนั่งนี่เนี่ย
จอดมี
จะได้ red dot อะ
โอ้ผมยิงแบบเจ็บมากอ่ะ
ไหนว่าศพตมหาย
อ่ะกิมอะกิมครับ พวกกันเองเนี่ย
ของโคตรเยอะเลยพวกแม่งอะ
ตามที่ไหนกันมาเนี่ย
ไม่เจอท้ายท่านไหนวะ
สุดศาสนาเยอะแยะพี่
ไหนอะ
ตบนู่นนะข้างบนน่ะนั่นแหละ
ศพนี้ไม่มี
เฮ้ยมีดิ
ศพนู่นข้างล่าง
ไม่มีไม่มี
ข้างล่างปะผมเห็นแป๊บๆอยู่แกไม่ได้เก็บมา
ร่างไหน
ข้างล่างเนี่ย
เออเสียง
ศพเนี้ยศพเนี้ย
ต่อเดี๋ยวพี่ปะ เกาะแหก
เก็บสโมกไว้ด้วยนะเป๋ากูเต็ม ได้อยู่นะเรา มาหน่อยเจม
จะวงต้องไปอ่ะ
โหยเฮียต้องไปซ้ายด้วยว่ะขวามีคนนะ เมื่อกี้เห็นมันวิ่งอยู่
เอ้ยเหลือเจ็ดคนเอง
เมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่ตัวหนึ่ง
นอนติ่มไหม
เข้าวงก่อนดีกว่า
ไปนอนนาปะล่ะนั่นน่ะข้างบนน่ะ
เล่นซ้ายไหมตรงนี้ก็ว่าไม่น่าจะรอดว่ะเฮีย
ว่าเล่นซ้ายอ่ะ ไปดักตรงเนี้ยตรงข้าวอ่ะตรงบ้านหลังสุดท้ายอ่ะ work สุดแล้ว
เกาะหนึ่งเกาะหนึ่งงับ อ๋อพระเจ้าไม่มีเลย
น่ะแว้นรถไปดิมอไซค์อ่ะ
วิ่งไปก็ได้ไม่ต้องเว้นหรอก
แว้นไป นี่ไปดักตรงในบ้าน นะ
อย่าโดนโดนตัวเลยยิง
ถ้าโชคดีวงบีบเข้าก็โอเคเพราะว่าข้างบนน่ะมันเป็นที่สูงไงมันสูงไง แต่มันก็ยังมีเขาอยู่นะขวามือ มึงอยู่ตรงข้าวอะมึงยิงฟรีเลย เพราะว่าตรงข้างล่างมันโล่งหมดเลย
น่าจะมีคนอ่ะเข้า นอนแถวนี้แหละนอนติ่มแต่แถวนี้แหละ
แอร์ดรอป
ยิงกันไปกี่คิวแล้วเนี่ย มาให้โอ
อ่ะ
ยิงไปกี่คิวแล้ว
หก
เอ็ดหกเลยวะ เจมส์อะ
เออไม่อยากจะพูด
ศูนย์
สอง
สิบเอ็ดแล้ว รอมันยิงกันก่อนค่อยไปใจเย็นๆให้บอกกันไป
เฮ้ย
เจมส์รอดูด้วย เจมส์ปะล่ะ
ไฮไลท์นะไฮไลท์ไฮไลท์
เจอยัง
ไฮไฮไลท์
ข้างหน้าเราปะ
ใช่ใช่ใช่มันกำลังวิ่งมากำลังวิ่งมา
ที่มาทางเราเหรอ
ตามนั้น ไปมันหลบหินด้วย
เจอแล้ว เจ็บเจ็บหินหินข้างหน้าเจ็บมาก
ไปข้างหน้าเรา
มันก็ยิงมาดิ
ตายตัวนี้ตายเลย
พี่ต้องเข้าวง น้อยมาก
โคตรเข้ม
เข้าวงเข้าวงมึงปั๊มยาปั๊มยามึงยิงมึงตรงไหน
นู่นข้างหน้านู่นเลย ออกซ้ายได้ออกซ้ายได้
ปะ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 สามตัว
มาแล้วพี่
เข้าวงไปก่อนเข้าวงไปก่อนอยู่นอกวงไม่ใช่เหรอพวกมันอ่ะ เดี๋ยวสองตัว เอ ดับเบิลยู อยู่นอกวง เอ เอ็ม สองสี่อยู่นอกวง เข้าไปดักรอเลย เจอยังเจม
น็อกหนึ่ง
อีกตัวนึงอยู่ไหน
ดูพี่แอบก่อน
เจอแล้วเจอแล้วหลังหินหลังหินเจอแล้วไฮไลท์ สวยแชมป์